สวัสดีทุกคนค่ะ อาจจะแบบว่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้แม่งลงคลิปบ่อยจังวะ คือก็นอกจากลง challenge ร้อยแปดสิบวันที่ฉันลดน้ำตาลแล้วเนี่ย ก็คิดว่าอยากจะลงให้มันบ่อยขึ้นให้ทุกคนได้เห็นหน้าเราบ่อยขึ้นนะคะ โอเคอาจจะแบบ เอ่อ เรียกว่าคอนเทนต์เกมเนี่ยน้อยลง เหตุผลก็คือคอมเราไม่ไหวเว้ยทุกคน คือคอมเราอะตอนเนี้ยมันเก่ามาก แล้วมันก็แบบทำแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เลย คือแบบจะตัดต่อหรืออะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก ทำให้เราเลยคิดว่า นอกจากอัปเดต หนึ่งร้อย วันที่ฉันลดน้ำตาลแล้วเนี่ย เราก็จะมาพูดถึงในประเด็นต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในร่างของเราแบบนี้ หรือในร่างหมีที่เป็น พี เอ็น จี แบบกระพริบกระพริบแบบนั้นนะคะ ก็ เอ่อคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ ก็ในส่วนของ เอ่อ เกมแรกที่ เอามาพูดถึงในช่อง เมื่อสักครู่นะคะ ก็ลงไปแล้วเมื่อตอนเช้า ไม่นานมานี้เองนะ นั่นคือ Inzoi นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากที่จะย้อนไปดูหรือแบบอยากจะดูว่า สรุปแล้วเกมเนี่ยควรซื้อหรือ หรือว่า รอก่อน ก็ไปดูได้นะคะ คลิปยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราได้ พูดรายละเอียดเกี่ยวกับ เอ่อ Day one หลังจากการซื้อมา ก็เลยแบบทำให้คลิปค่อนข้างยาว ส่วนในคลิปต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะอาจจะมีการ เล่นเกมให้ดูด้วย เพราะว่ามีเกมที่สต็อกอยู่ที่เป็นเกมเล็กๆที่พอเล่นได้ให้ให้ดูนะคะ ส่วน ไลฟ์สตรีมเนี่ยก็ยังคงเป็นตามใจฉันนะคะ คือไม่คือฉันอยากเล่นอะไรฉันก็จะเล่นอย่างนั้นนะคะ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยทำให้เอ่อเราเนี่ยอยากจะ connect กับทุกคนมากขึ้นนะคะ เพราะงั้น คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะทุกคนอยากคุยด้วย เหงา แล้วก็สำหรับใครที่เป็นห่วง เกี่ยวกับอ่าเรื่อง ต่างๆของเรานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ น้ำตาลเราไม่ตก หลังจากงดน้ำตาลเนี่ยคือน้ำตาลไม่ตกนะ แล้วก็ยังอย่างอย่างที่บอกว่าเราจะมีวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมที่เราจะสามารถ ดื่มน้ำหวานได้หรือแบบ เทคน้ำตาลได้มากกว่าวันปกตินะ เออ ซึ่งก็คือเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี่ยคือ ต้องบอกว่าช่วงนี้เราตื่นดึก เออ แล้วเมื่อคืนเนี่ยเราก็สั่งในส่วนของโกโก้ปะโกโก้ปั่นไปแล้ว คือน่าจะเป็นแบบ โกโก้ปั่นแก้วแรกในรอบแบบสองสามเดือนอะทุกคน เออ ที่เป็นที่เป็นโกโก้ปั่นนะ ไม่นับโกโก้เย็นนะ เออ แต่โกโก้เย็นก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าเราชอบกินแบบปั่นมากกว่า เราก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอะมันแบบ มันรู้สึกมันรู้สึกดีอ่ะ เออ รู้สึกดีที่แบบว่า เฮ้ย เราอดทนได้นานขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ความหวานที่เราเลือกไปอ่ะ มันเขาจะมีแบบน้อยกลางมากแล้วก็โคตรหวาน อันนี้ก็คือของที่ร้านนะ เราสั่งเป็นแบบกลาง ซึ่งเราคิดว่าน่าจะประมาณแบบ เอ่อ เป็นความหวานปกติ หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้เลยก็คือไม่มีร้อย อ่ะ คิดไปอย่างนั้นนะคะ เพราะเขาไม่ได้บอกจำนวนปริมาณของความหวานนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็เก่งนะเว้ย ทำมาได้แบบสิบกว่าวันแล้วเนี่ย เออ แต่ก็ต้องดูกันไปในระยะยาวนะคะ เพราะว่าการลดน้ำตาลครั้งเนี่ยมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันถูกปะ มันถึงเดือนสิงหาเลยอะ ก็ยังไงอะ เดี๋ยวเราจะคอยมาอัปเดตให้ อาจจะไม่ทุกครั้ง อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าบางทีเราอาจจะแบบมาแบบอัปเดตช้าแบบ สามสี่ วันแล้วค่อยมาอัปเดตอะไรเงี้ย ก็เราไม่อยากให้ทุกคนรอว่ามันจะเป็นการอัปเดตที่ประจำ แต่มันจะมาก็ต่อเมื่อเรามีเวลาว่างในการอัดคลิปนะคะ คืออย่างก่อนหน้าเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยคือเราอะกำลังจะลงคลิปที่เกี่ยวกับอินซอยใช่ไหม เราก็แบบโอเคทำคลิปเรียบร้อย ตัดต่อเรียบร้อย แล้วเราก็รอมันอัปโหลด แล้วทีเนี้ย ระหว่างรออัปโหลดอะเราก็นั่งคิดชื่อคลิปไป คิด description จะพูดอะไรใน description ไป แล้วอยู่ๆเราก็หลับ <laughs> เราหลับไปเลย คือแบบเราหลับในแบบ อย่างเงี้ย คือเราชัตดาวน์ตัวเองเลยอะเออ แล้วตื่นมาอีกทีนึงก็คือแบบ ยังแบบ ยังลง description ไม่เสร็จเลย ยังแบบเขียนชื่อคลิปไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ย แล้วแบบ oh my god แล้วช่วงเนี้ยก็คือแบบอย่าง อย่างที่ทุกคนรู้ คือเราเผลอหลับแบบนี้บ่อยมาก ก็เลยแบบว่า อืม ร่างกายน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใกล้จะหมดมีนาแล้วทุกคน เดี๋ยวเมษาเนี่ย วันที่สี่เมษาเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาหมอนะคะ ก็คือตามนัดหมอ ถ้ายัง ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่ากลับ กลับมาเล่าให้ฟังว่า ไปนัดหมอจิตเวชใน ในรอบสองเดือนเนี่ย แล้วมันเป็นปีที่ประมาณปีที่สองแล้วใช่ไหมที่เราไปหาหมอจิตเวชเนี่ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ยังไงวันนี้อัปเดตแค่นี้ก่อน ส่วนคลิปไปดูกันได้นะคะ คลิปอินซอย ยาวหน่อยแต่อร่อยแน่ เออ แล้วก็ <laughs> อยากทุกคนไปดูชื่อ playlist เพราะว่าตั้งใจมากใน ในการคิดชื่อ playlist <laughs> คือไม่รู้ว่าทำไมถึงตั้งแบบนั้น คือเหมือนตอนนั้นสมองแบบแบบมันไม่รู้เรื่องอะไรแล้วอะ ตอนนั้นคือมันแค่แบบรู้สึก shutdown ตัวเองไปอะ แล้วก็แบบสลึมสลืออะ ใน ใน คือแบบรู้ตัวได้เลยนะ เพราะว่าพอมันหลับแล้วอะ มันฝันด้วยเว้ย ตลกตัวเองมากเลยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอไป ดื่มน้ำ ดื่มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกแบบโหยหาน้ำมากหลังจากตื่นมานะคะ ก็คงกินน้ำเปล่าแหละ คงไม่ได้กินน้ำหวานอะไรแบบทั้งวันขนาดนั้นนะคะ เพราะรู้สึกว่าน้ำเปล่าก็อร่อยดี อุทัยทิพย์ช่วยได้เยอะค่ะ เพราะงั้นวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน อัปเดตแค่นี้นะ เจอกัน
ทำไมพวกเธอยังไม่ไปแก ทำไมพวกเธอไม่ไป